จะได้ค่าแรงกี่บาทงี้ ฮะไบร์ท 1,000 เลยเหรอ
โดนตัดค่าเกะกะ 2,000
<laughs> โอ้โห โอ้โห
โอ้กล้ามขึ้นเลยลูก กล้ามขึ้นเลยบอกแม่ดิกล้ามขึ้นเลยลูก
ถ่ายไปให้พ่อดูนะ
ผู้ช่วยช่าง
ผู้ช่วยเกะกะ เกะกะเปล่า
เย็นนี้จะมาบอกว่านวดให้ทีไม่ได้นะรู้เปล่า
หนูไม่ชอบนวด
นวดเหลือเกินนวดให้ทีอ่ะ ห้ามนะรู้เปล่า แรงเลย เห็นไหมเห็นไหม
ไหวไหมนะ เอาเยอะนะ ไหวเหรอลูก
กล้ามขึ้นแล้วอ่ะ ไหวไม่ไหวไม่รู้กล้ามขึ้นแล้ว เอายก เอาเอาเอา เอา ปุ๊บ อ้ว ต้องส่งไปให้ อะไรวะก้งดู
พอเต็มแล้ว
ส่งไปให้ก้งดู